สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กันใน ShiroTsuba Channel อย่างเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยก็มีกิจกรรมหลาย ๆ อย่างอัปเดตใช่ไหมแต่ว่าวันนี้ที่ผมจะพามาดูคือ ที่ผมทำนายไว้ครับ ที่ผมคาดคะเนไว้ว่า เนี่ยที่ผมวิเคราะห์ไว้ไงว่า เอ้ยวาเนซ่าออกมาเป็นตัวละคร SevenKnight ถูกเป๊ะอ่ะถูกเป๊ะไปอย่างละตัวละครใหม่ต้องเป็น SevenKnight โอเค นาฬิกาทรายที่ออกมาตอนหน้าแสดงไออะไรครับไอคอนอะไอสมุดตัวละครนะครับไอที่ตัวละครพิเศษ SevenKnight อะที่ผมบอกว่ากดเข้าไปแล้วมันจะขึ้นนาฬิกาทรายมาโอเคครับเป๊ะเป็น ของวาเนซ่าเป๊ะละอ่ะเป็นตัวละครเป็นอาวุธของตัวละครใหม่อ่ะ โอเค แต่ก่อนอื่นผมเพิ่งได้อะไรมาเมื่อกี้6 ดาวครับ จะมาสุ่มให้ดูเลยว่าจะได้อะไร ถ้าตัวละครเต็มก็อดดูนะ โอเค โอ้โห อ่ะช่างมันครับ ไม่เป็นไร ไม่สนใจอะไรมาก โอเค เรามาดี เอ้ย มาดีอะไรอะมาดูที่ตัวละคร สมุดตัวละครครับ สมุดภาพตัวละครอยู่ไหนเอ่ย นี่ปะ ไม่ใช่ อยู่ไหนอะ <laughs> อยู่ไหน นี่ปะ โอเคครับ ผม ทำนาย ต้องใช้คำว่าทำนายเนาะ ต้องใช้คำว่าคาดคะเนอะไรเงี้ยครับ ที่ผมคาดไว้ว่า วาเนซ่าเนี่ย นี่ครับ ที่ผมบอกไงว่าการ์ดใบที่4น่าจะเป็นวาเนซ่าเนี่ยครับ
운 명은
แล้วผมบอกไว้ครับว่า
행하는 대로 흐 르는 법.
วาเนซ่าจะต้องเป็น <laughs> เนี่ยครับ อย่างที่ผมบอกเลยเห็นไหม เป็นสายเวทครับ ถ้าไม่สายเวทก็ต้องเป็นสาย healer ใช่ไหมที่ผมบอกไว้อะเป๊ะไหมล่ะ เป๊ะปะล่ะ เนี่ย ทำไมซื้อหวยไม่ถูกเหมือนเวลากูทำนายตัวละครอย่างงี้บ้างวะ เป๊ะเลย นี่ครับ เนี่ย เห็นไหม ทางด้านซ้ายมือครับ บนสุดนะ เป็นรูปของไม้พดนะครับ นี่ครับ แสดงถึงการ เป็นอะไรอ่ะ เป็นตัวละครที่ ใช้ เขาเรียกว่า อ๋อ อันนี้หินอเวกธรรมดาครับ ต้องไปดูที่ตัวละครนี้ นี่
시간은 변해도
นี่ครับ
난 변하지 않아.
ใช้ธาตุน้ำในการอัปเกรด เห็นไหม ทำไม ไม่ถูกหวยวะ <laughs> ทำไมทายอะไรอย่างนี้แล้วมันถูก ทำไมไม่ถูกหวยเนี่ย โอเค ผมบอกไว้แล้วใช่ไหม ถ้าไม่ได้ใช้ธาตุน้ำในการอัปเกรดเนี่ย ก็ต้องใช้ธาตุแสงในการอัปเกรด แต่ว่าผมเอ็นเอียงไปทางธาตุน้ำใช่ไหม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้ description แล้วกัน คลิปที่ผมได้ทำนายแล้วก็วิเคราะห์ไว้ ว่ามันถูกอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า ว่าผมได้พูดไว้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวบางคนจะมาบอกว่า เฮ้ยพี่ ผมไม่เชื่อพี่หรอก พี่ แค่แบบเข้ามาดูเปล่า แล้วก็มาบอกว่าตัวเองทำมาพูดแบบ อะไรอ่ะ บอกไว้ตั้งแต่ต้นอะไรอย่างงี้ ตั้งแต่ตัวละครยังไม่เข้ามาอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวจะมีคนว่าผมอย่างงี้ เพราะว่าเคยมีคนว่าผมอย่างงี้มาแล้ว ดังนั้นเดี๋ยวเอาเป็นว่าผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้ description ครับ แล้วคุณดูวันที่ผมเผยแพร่คลิปว่าตอนนั้นอะวาเนซ่ายังไม่เข้ามาด้วยซ้ำแล้วมาดูกันว่าที่ผมพูดไว้อะมันจริงเปล่า นี่เลย
시간이 변해도 난 변하 지 않아.
งี้ นี่ครับ โอเค เรามาดู skill ของวาเนซ่ากันด้วยดีกว่านะ
운명 은 행하는 대로 흐 르는 법.
นี่ครับ เนี่ยเปลี่ยนเพลงด้วยนะ เอ้ย โอเคครับ ผมกด speed คูณ2ไปเลยนะครับ โอเค โจมตีปกติครับ ใช้ทรายจากนาฬิกาทรายนะ โอเค skill ที่2ครับ นี่ ทรายเหมือนกันครับ ส่วนมาดูที่ skill บนนะครับ skill บนเนี่ยจะทำการโจมตี 5 เป้าหมายนะครับ 80% 3 ฮิตใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็เพิ่ม cooldown ให้กับ ตัวละครฝ่ายตรงข้าม 20 วินาทีด้วยนะ โอเคครับ
시간의 바다 속에서 사라져라.
นี่ เป็นพายุทรายนะ เห็นไหม3ฮิตนะครับ โอเคครับ ส่วน skill ล่างนะครับ เป็นการโจมตี 5 เป้าหมายเหมือนกันนะครับ 100% น่าจะ 2 ฮิตนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็ skill นี้ทะลุ buff นะครับ ทะลุ buff effect นะ โอเค ก็คือทะลุ buff พวกเธอนะครับ แต่ว่าพวกซังก็จะไม่ทะลุนะ
사물 이 뜨 거운 폭 풍이
นี่ เป็นพายุทรายอีกแล้ว โอเคครับสำหรับ skill Awake นะครับ จะเข้าโหมด Reverse Time นะ แล้วก็จะทำการ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ จะทำการรีเลือดของตัวเองหรือไม่ก็ของทั้งทีมของเรานะครับ 100% นะครับ ก็เหมือนกับ skill ชุบชีวิตเลยเนาะ เป็นสาย healer ในตัวเลยนะเนี่ย น่าจะ แล้วก็ buff ป้องกัน damage ให้ตัวเอง น่าจะตัวเองเฉยๆนะ ถ้าไม่ตัวเองก็ทั้งทีมอ่ะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน 4 turn นะครับ แล้วก็ เปลี่ยน skill ครับ เปลี่ยน skill บนกับ skill ล่าง นี่ เห็นไหม เนี่ยครับ นี่นะ เป็นการเปลี่ยน skill บนกับ skill ล่างในโหมด reverse นะครับ ให้โจมตีแรงขึ้นนะครับ อย่างละ 20% นะ และ skill บนเนี่ย ก็รู้สึกว่าจะเป็น skill ที่แบบ ทะลุ buff effect มั้ง เฮ้ย ไม่ ไอ skill บนจะเป็นเร่ง turn หรือเปล่า ถ้าผมจำไม่ผิด และ skill ล่างเนี่ยจะเป็นติด cri 100% นะ น่าจะประมาณนั้น เรามาดู skill Awake กันเลยครับ บอกเลยว่าสวยมาก
무 한한 시간의 순환을
นี่อ่ะ เนี่ย
보아라.
ทัวร์เหรอ ทัวร์เหรอ อะไรวะ ฟังใหม่ดิ
무한한 시간의 순환을
นี่
보아라.
เนี่ย แล้วจากที่ผมได้ข่าวมานะครับว่าถ้าเกิดกดใช้ skill Awake อ่ะ นางจะ โลลิลงครับ นางจะร่างโลลิลงก็คือเป็นการย้อนเวลากลับไปในโหมดตอนที่นางยังเป็นเด็กใช่ไหม แล้วก็โจมตีแรงขึ้น โอเคครับ มาดูที่ Passive นะครับ Passive Skill ของนางคือลดเกราะฝ่ายตรงข้ามหรือลด Defense ฝ่ายตรงข้ามนะครับ 60% ตัวเองมี Void Shield เอ้ยไม่ใช่ Void Shield ขออภัยครับ มี ป้องกันนะครับ เป็น buff ป้องกัน damage 4 turn นะครับ สามารถโดนทะลุ buff ได้นะ แล้วก็การนางจะโดนการโจมตีเนี่ย damage ต่อการโจมตี1ฮิตนะครับ ได้แค่ 30% นะ ก็คือจะเหมือนกับพวกคริส พวก เมลคลี แล้วก็ ไอรีน Awake นะ คริส Awake ด้วยนะ ต้องคริส Awake ด้วยไม่ใช่คริสธรรมดา โอเค ลองมาดูพวกนี้นะครับ เผื่อจะมีคำใบ้ตัวละครใหม่อะไรอย่างงี้มา มีไหม ไม่มี ไม่มีเลยเหรอ เมื่อกี้ผมกดข้ามปะไม่มีใช่ปะ นี่ครับ โหมดสุดท้ายคืออะไรเนี่ย นี่ เอาแล้วครับ นี่ ต้องรอดูนะครับ น่าจะเป็น เหมือนกับพันธมิตรนะ น่าจะสหพันธมิตรมั้ง รู้สึกว่าผมจำชื่อกลุ่มไม่ได้ครับ ผมจำชื่อกลุ่มไม่ได้ ใครที่จำชื่อกลุ่มได้อะช่วย บอกไว้ใต้คลิปก็ได้นะครับ ผมคิดไปถึงนครวาติกันเลย <laughs> ไม่ใช่ละ เขาเรียกว่าอะไรนะ ผมคิดแป๊บนึง คิดไม่ออกจริงๆครับ เดี๋ยวถ้าสมมติคิดออกกลางคลิปเราจะบอกแล้วกัน โอเค ถ้าคิดไม่ออกก็ช่างมันนะ <laughs> นี่ครับสำหรับเจฟ เจฟก็เนี่ยครับ ยังไม่ได้มีอะไรนอกจาก
아무나 길 들이는 게 아니지.
ภาพเปิดเกมที่ผมได้บอกไปในคลิปก่อนนะครับ ว่าเนี่ยมัน จะต้องแบบ awake แน่นอนอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้ description นะสำหรับคลิปที่ผมได้ทำนายไว้อีกอย่างนึงนะครับ คลิปนี้ผมมาบอกเกี่ยวกับการทำนายของวาเนซ่าแล้วก็ เรื่องเกี่ยวกับ skill แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปให้ดู reverse time ของ skill awake นะครับ แล้วก็ คลิปก่อนหน้านี้ที่ผมอัพไว้อะผมอัพเกี่ยวกับ การที่เจฟ awake อะครับ เจฟจะต้อง awake อะไรอย่างเงี้ยที่ผมทำนายไว้นะ โอเค แล้วก็เป็นแนวโน้มอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้ description ให้ประมาณนั้น โอเค ต่อไปครับเรามาดู เดี๋ยวผมจะเอา วาเนซ่าไปลง map จริงๆอะ ครู่ครับ โอเค ผมจะเป็น map 8แล้วกันเนาะ map 8จะพอไหมนะ โอเคแค่นี้พอแล้วกัน โอเคครับ นี่นะ อะไรอะ ถ้าตรงนี้ อ๋อ โอเคครับ ตัวละครเต็มไม่เป็นไร กดอันนี้ไปเลย เมินเฉย มีความเมินเฉย นี่ครับ แล้วก็ปล่อยให้วาเนซ่าโดนโจมตีไปก็ได้นะ นี่ครับ ปล่อยเลยครับ ผมยังไม่ใช้ skill นะ ปล่อยตีปกติไปครับ จะได้แบบได้เห็นโหมด reverse time ด้วยไง โอเคครับ ปล่อย ไม่ใช่ว่าดันมาติด โอเค กด reverse ครับ กด reverse time เลย ปึ๊บ นี่ครับ skill awake
무한 한 시간의 순환을
ปึ้ง
보아라.
โลลิไหม โลลิไหม โลลิตามข่าวไหม โลลิปะวะ เมื่อกี้มองไม่ทัน นี่ โลลิครับ เห็นไหม เนี่ย นี่ โลลิด้วยว่า เอ้ย นี่
모래처럼 끝없는
นี่ โลลินะครับ โอ้ย ถามว่าทำไมผมถึงตื่นเต้น ผมโลลิครับ ผม <laughs> ไม่ใช่โลลิ ผมคือโลลิคอนครับ <laughs> นี
우 리의 운명을 바꾸겠어.
่ น่ารักว่ะ <laughs> ผมเป็นสายโลลิคอนบวกซิทคอนครับ สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับว่าโลลิคอนกับซิทคอนคืออะไร เดี๋ยวผมจะแปะความหมายของโลลิคอนกับซิทคอนไว้ใต้ description เช่นกันนะครับ <laughs> โอเคครับ มาลองอีกรอบนึงแล้วเดี๋ยวผมจะไปลอง skill ล่างดู เนี่ยคือเป็น skill ล่างแบบเหมือนผมนี่นะ สามารถมาพูดคุยกันได้นะครับ เราอาจจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ <laughs> สายคุก ติดคุก <laughs> พี่ลองติดคุกนะอะไรอย่างงี้ ไม่เป็นไรครับ ยังไงก็มีกัน damage 4 turn โอเคครับ เราก็จะมากด reverse time เลยนะ ผมขอสาบานตรงนี้ไว้เลยครับว่าผมจะทำวาเนซ่าเลเวลสูงๆเลยครับ ตอนแรกผมถามหลายๆคนไงว่าวาเนซ่าดีไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้คิดไว้ครับ ดีไม่ดีไม่รู้ โลลิ แค่นั้นแหละ กด skill ล่างครับ โลลิ ผมจะทำ
뜨거운 사막의 맹렬한
ใครว่าดีไม่ดีไม่รู้ โลลิอะ โลลิจะทำอะ นี่ครับ แรงนะ แรงมากด้วยนะ นี่ครับ อันนี้แค่เลเวล30นะ
우리의 운명을 바꾸겠어.
โลลิอ่ะ โอ้ย <laughs> ตอนแรกแค่เป็นตัวละครแบบปกติที่มาผมก็แบบน่ารักแล้วอะแล้วแบบพอ เอ้ยฟินเลย <laughs>
보관기관을 꼭 확인하세요.
เดี๋ยวผมหาก่อนครับ ต้องไปตีบวกก่อนใช่ปะ ตีบวกก่อนก็ได้ครับ ตีบวก ไอ้อันนี้ตีบวกไปแล้วนี่นะ
운명 은 행하는 대로 흐르는 법.
โอเค ผมดูก่อนนะครับว่ามีอะไรทิ้งได้บ้าง อ่ะ เจอละ แล้วจะบวกตัวไหนดีอะเนี่ย ไม่มีตัวละครให้บวกนะ
어둠의 힘을 보여주마.
โอเค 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 เรียบร้อยครับ อะไรอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ ตังค์ใช้นะครับ เฮ้ย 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 <laughs> แล้วกดขายเฉยเลย นี่ครับ เดี๋ยว
보관기 관을 꼭 확인하세요.
มันเลือกให้ดูเลย เนี่ย ไหนวะ เนี่ย เดี๋ยวนี้ผมจะเลือกวาเนสซ่าไปนะครับ เนี่ย เนี่ยนะ นี่ผมจะเลือกวาเนสซ่าไปนะครับ แต่ก่อนจะวาเนสซ่าครับ น่าจะอันนี้ก่อนดีไหม เดี๋ยวอันนี้ผมก็จะเลือกวาเนสซ่าไปเช่นกันนะครับ นี่
시간은 변해도 난
โอเค แล้วก็อะไรเนี่ย ดูสิ ดูหน่อย ดูหน่อย ตอนแรกผมกะจะเลือกราเชลครับ เพราะว่าราเชลผมเลเวลแค่32ไง แล้วแบบเอาไปตีบอสเวอร์อะไรเงี้ยตายง่ายมากไง แต่ตอนนี้คือ ด้วยความโลลิของวาเนซ่าทำให้จิตใจเราหวั่นไหว หวั่นไหว มีความหวั่นไหวสูง นะ นั่นแหละ ดังนั้น รวดเร็วมาก <laughs> โลลิ
시간은 변해도
โลลิเท่านั้นที่ครองโลก
난
นะครับ กด นี่ เอ้ย อะไรอะ อ๋อ
아직 달성해야 할 업적들이 많다고.
ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ อันนี้จะเป็น quest ที่ได้ตัวละครในเล่มครบใช่ไหม ในเล่มครบ 70 ตัวละคร นี่นะครับ แต่ผมขอบอกไว้ก่อนเลยครับว่าผมจะยังไม่เลือก รอให้แฝดมันเข้าใบเลือกก่อนแล้วกันนะ แล้วค่อยกดรับมานะครับ ตอนนี้ยังไม่เข้าไง ผมก็จะยังไม่กดรับมา นั่นแหละ ไม่งั้นผมไม่ได้แฝดอะ ไม่ได้ เอาอยากได้แฝด โอเคครับ แล้วก็
운명은
แน่นอนครับว่า limit break เลย
행하는 대로 흐르 는 법.
นี่ limit break นางไปเลย ปึ๊บ วานิซ่า 32 มาแล้ว
운명은 행하는 대로 흐르는 법.
นี่ครับ นี่แสงโคตรฟุ้งฟริ้ง โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ ตอนสำเร็จเปลี่ยนเพลงด้วยนะ
좋은 소식 많 이 있어요.
แล้วก็ไปที่ชุด costume หน่อยครับ เดี๋ยวผมจะไปใส่ชุดอันนี้ให้ดู ไหนวะ อยู่ไหน ใช่ ผมอยากถามหลายๆคนมากเลยครับว่า ไอชุดเนี้ยมันเอามาจากไหนอ่ะ
우리 가 함 께 라면
무서울 게 없지.
ไอชุดอะไรอ่ะ ชุดเนี้ย เนี่ยผมอยากได้อ่ะ
우리 가 함 께라면
무서울 게 없지.
เนี่ยเป็นโลลี่ที่น่ารักมาก <laughs> นี่นะครับ ใครที่รู้นะครับว่าเอามาจากไหนนะครับ ช่วยบอกผมด้วยนะ บอกไว้ใต้คลิปก็ได้นะครับ สำหรับชุดอัศวินเนียโบนี่นะ ผมเรียกชุดนี้ว่าอย่างนั้นนะครับ <laughs> โอเค นี่ครับ
이 정도는
ชุดนี้ผมไม่ได้ซื้อนะครับ
이 정도
เพราะผมไม่ชอบ
이 정 도
นี่ ถ้าซื้อก็คงเสียดายเหมือนกัน
이 정도는
แต่ได้ชุดนี้มาแล้วนี่เมดด้วยล่ะ
기 본 아닌 가 요?
แต่ถามว่าผมจะใช้เมดหรือผมจะใช้วาเนซ่าครับ ผมใช้วาเนซ่าครับ <laughs> ผมกล้าบอกเต็มปากว่าผมใช้วาเนซ่าครับ โลลิครับ โลลิ โลลิเท่านั้นที่ครองโลกครับ
이 정도 이 정도
โอเค
이 정
ก็คงมีประมาณนี้ ใช่ไหม คงไม่ได้มีอะไรแล้วใช่ไหม มาดูเผื่อว่าเจฟอาจจะมีแบบอะไรที่แบบแตกต่างไปก็ได้นะ
드래곤은 아무나 길들이는 게 아니지.
มีไหม ไม่มีครับ เห็นไหม เนี่ยอาวุธของเจฟอ่ะ มันเป็นแค่แสงอย่างงี้ไง แสงวิ้งวับนิดๆหน่อยๆเฉยๆครับ แต่หน้าเปิดเกมอ่ะ มันเป็นแสงวิ้งวับแบบมีไฟด้วยไง ดังนั้นก็ต้องมารอดูครับว่าจะเป็นอย่างที่ผมทำนายอีกรอบหรือเปล่า อาจจะเป็นเหมือนกับวาเนซ่าที่ผมทำนายไว้แล้วตรงเป๊ะก็ได้นะ นั่นแหละ ช่วงนี้ยิ่งแบบทำนายอะไรแล้วตรงๆอยู่ แต่แทงหวยไม่ถูกสักที <laughs> ไม่ดีนะครับแทงหวย <laughs> มันเป็นแค่ความเชื่อเล็กๆน้อยๆครับว่าแบบเราอาจจะถูกก็ได้อะไรอย่างนี้เป็นความหวังไง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ คง พอไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะคงไม่มีอะไรละเฮ้ยมีอันนี้เฉยเลย
보상을 받지 않으면 다음 업적이 진행되지 않으니 조심.
มันคืออะไรอะช่างมันเถอะรับไป โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้ description นะไอคลิปที่ผมได้ วิเคราะห์ไว้ก่อนหน้านี้แล้วเข้าไปดูครับว่าผมพูด แล้วมันตรงเป๊ะเลย นั่นแหละ จะได้แบบไขข้อสงสัยกันไปด้วยโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ